ในวันนี้สถานการณ์ความปลอดภัยในสถานศึกษาถือเป็นนโยบายสำคัญของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โดยถือเป็นหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนที่ต้องการสร้างมาตรฐานความปลอดภัยในสถานศึกษาให้เป็นสิ่งที่จับต้องได้ และช่วยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งความปลอดภัยในสถานศึกษาหมายรวมถึงมิติต่างๆ สี่ด้านดังนี้ หนึ่ง อุบัติเหตุภายในสถานศึกษาทั้งจากความประมาทของบุคคลที่เกิดขึ้น ทั้งจากสถานศึกษาที่ยังไม่มีความปลอดภัยเพียงพอ และควรปรับปรุง ไม่ว่าจะเป็นอาคาร สถานที่ ระบบไฟฟ้า ประปา ถนนหนทางที่ใช้สัญจรเพื่อไปสถานศึกษา ทั้งที่สามารถแก้ไขด้วยสถานศึกษาเอง หรือต้องอาศัยหน่วยงานนอกกระทรวง เพื่อทำให้เกิดความปลอดภัยที่มากยิ่งขึ้น สอง ภัยจากความรุนแรงในสถานศึกษาทั้งทางร่างกาย จิตใจ และการล่วงละเมิดทางเพศ ในกรณีต่างๆ ที่กระทบต่อนักเรียน นักศึกษา และบุคลากรทางการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นระหว่างนักเรียนด้วยกัน ระหว่างนักเรียนกับบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน หรือจากบุคลากรภายนอกที่เกิดขึ้นกับนักเรียน สาม ภัยที่เกิดจากการใช้สิทธิและเสรีภาพ และการแสดงความคิดเห็นภายในสถานศึกษาที่ในอดีตอาจจะเป็นประเด็นข้อโต้แย้ง เพราะด้วยธรรมเนียมปฏิบัติ ซึ่งปัจจุบันอาจจะต้องมีการทบทวนการดำเนินการกันใหม่ เพื่อให้เป็นไปตามสถานการณ์ การเปลี่ยนแปลงที่ทันโลกยุคใหม่ สี่ ภัยที่เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บ โรคติดต่อ หรือโรคระบาดในสถานศึกษา จากวิสัยทัศน์ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่ให้ความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นสิ่งจำเป็นเร่งด่วนที่สำคัญ ต้องการเห็นการแจ้งเหตุการณ์ต่างๆ เข้ามายังระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่มีความรวดเร็ว ทันสมัย ใช้งานง่าย และสามารถตรวจสอบเหตุการณ์ความไม่ปลอดภัยที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา การกำกับติดตาม การบริหาร การจัดการความปลอดภัยสถานศึกษา โรงเรียนวัดนาวง หนึ่ง ศึกษาคู่มือการดำเนินงานความปลอดภัยสถานศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ สอง แต่งตั้งคณะกรรมการกำกับ ติดตามและประเมินผลการดำเนินงานความปลอดภัยสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน สาม จัดทำแผนการกำกับติดตามและประเมินผล การดำเนินงานความปลอดภัยสถานศึกษา สี่ จัดทำเครื่องมือในการกำกับติดตามและประเมินผล การดำเนินงานความปลอดภัยสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับตัวชี้วัดในการดำเนินงานความปลอดภัยของสถานศึกษา ห้า กำหนดปฏิทินและดำเนินการกำกับติดตามและประเมินผล ในการดำเนินงานความปลอดภัยสถานศึกษา อย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง หก สรุปผลการดำเนินงานความปลอดภัยของสถานศึกษา ให้ข้อเสนอแนะ ประเด็นที่เป็นจุดเด่น จุดควรพัฒนา พร้อมแนวทางในการพัฒนาในปีการศึกษาต่อไป และรายงานหน่วยงานต้นสังกัด เจ็ด เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ผลการดำเนินงานความปลอดภัยสถานศึกษา